นี่ครับเราต้องหนีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้ว
ไปไปไปวิ่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์เร็ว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 
ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วเร็ว โอ้โหสนุกใหญ่นี่ไม่ไปแล้ว สนุกใหญ่ที่ไม่ไปแล้วไปดูกันครับว่ารถถัง คันนี้คือ อะไร <laughs> มาแล้วครับตอนนี้ มาขึ้นเครื่องบินครับเครื่องบินลำใหญ่
ไปทหาร
มันน่าจะมีชื่อบอกไหมไปดูก่อนไปเลย
ทหาร
ไปเลย
แล้วของมาส่งแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ทหารผ่านศึกเวียดนามครับจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้เราจะพามาดูนะครับยุทโธปกรณ์ ทางทหารนะครับเพียบเลยนะครับพาไปดูกันเลย ไปเลยครับ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะครับ แห่งความกล้าหาญและเสียสละ ของทหารไทยนะครับในสมรภูมิเวียดนามนะครับ
โอ้โห
นี่ครับแต่ไฮไลท์ของมันก็คือ นี่ครับ มีเฮลิคอปเตอร์
จุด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 
แล้วก็มีปืนใหญ่
มีรถทหารด้วยนู่นเพียบเลย
โอ้โห เพียบเลยครับไปดูกันเลยครับ
ในหมวกทหาร
<laughs> นี่เหรอไหนดูดิไหนหันมาดิ ทำความเคารพกัน นี่ลูกเสือสำรองไปครับ มาครับตอนนี้เรามาอยู่ตรง ปืนใหญ่ปตอ ต่อสู้อากาศยานใช่ป่ะไม่รู้ <laughs> นี่ครับ
นี่
ไปแล้วทหาร บรรจุกระสุน
จุดจุด
แล้วว่าเตรียมพร้อม เตรียมตัว ยิง ตุ้มไงตุ้มยังไง โอ้โหทหารบรรจุกระสุน
เซ็ตปืนเซ็ตปืนเซ็ตปืนยังไม่เสร็จ
ติดตั้งเยอะเหลือเกิน หายังได้ยังเตรียมพร้อม มา เตรียมปืน ยิงยัง ไปยิงแล้วไปอันนี้ครับเราต้องหนีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้ว
ไปไปไปวิ่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์เร็ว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 
ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วเร็ว ครับผมขึ้นปอมครับขึ้นปอมเขาล็อกกุญแจอยู่ ไปครับวันนี้
เฮลิคอปเตอร์แล้วครับ
ไปครับเฮลิคอปเตอร์ขึ้นแล้วครับ โอ้ลำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยนี่ครับนี่ครับโอ้ใบพัดใหญ่มากครับดูใกล้ๆเนี่ย
นู่นเลยอ่ะข้างหลังอะ
ใช่
เอาคนไปนั่งรถทหารกัน
ทับหางเสือ
ไป
อันนี้
นี่ครับไปดูภาพมุมกว้างกันนะครับ รถเพียบเลยครับ มีทั้งรถจิ๊บนะครับแล้วก็รถ บรรทุกทหารนะครับเพียบเลย โอ้โหไป
มาแล้ว
เลยทหารเลือกคันไหนไปก่อนเลย วิ่งไปแล้วครับไปครับ ทหารนดล อ๋อไม่มีที่นั่ง
มีที่นั่งขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ขึ้นไปยืนได้อย่างเดียวถ้าจะขึ้นได้ขึ้นไปยืนได้อย่างเดียว นี่จิ๊บใหญ่ขึ้นจิ๊บใหญ่ขึ้นข้างหลังได้นะจิ๊บใหญ่อ่ะ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรอสูงเหรอ อ๋อต้องปีนครับ นี่ครับเยอะเลย
เยอะเลย
โอ้
อันนี้อ๋อเขาจะลากปืนไปแบบนี้
ใช่ลากปืนไป ยิงปืนคอไป โอ้เยอะเลยนู่น
นู่นไปดูรถถังนะ
เอาคันนู้นนะเอาคันถังคันนู้นดีกว่าไป เพราะว่าตอนนี้เมื่อกี้เห็นมีพี่ทหารยืนอยู่ โอ้โห เยอะเลยครับเนี่ย
รถทหาร นั่งตรงนี้แล้วก็ลากปืนไปด้วย
ใช่ ลากปืนไปครับ ตึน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 
ไอ้รถปืนนี่ใช่ไหม
ตึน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 
ตึนค่ะ
น่าจะใช่นะ
ที่ยิงรัว
เออล้วนๆได้เป็นอันนู้นป่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อ
ฝั่งนู้นอ่ะ โห เขามีประวัติอยู่ว่าเป็นปืนอะไรเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เป็นปืนอะไร ปืนต่อสู้อากาศยาน
อ๋อยิงเครื่องบินเหรอ
ปตอขนาด40 มิล นี่ โอ้ไปแล้วครับ รถถังของเรา รถถังคันใหญ่ๆของเรา ตอนนี้เรามากันที่รถถังนะครับ มีทั้งปืนใหญ่แล้วก็ปืนกลนะครับ ว้ายมาแล้วครับ ไปดูกันครับว่ารถถัง คันนี้คือ อะไร <laughs> ไม่มีครับป้ายหลุดนะครับ เขาของจริงแหละนี่แต่ตีนตะขาบเขาเป็นแบบ
เป็นยาง
เป็นยางนะไม่ได้เป็นเหล็ก นี่ครับคันใหญ่เลย เด็กไปไหนแล้วเด็ก
ข้างในเนาะ
มาแล้วครับตอนนี้ ไปไหนล่ะ
ไหน ป๊าป๊าขึ้นไปได้ยังไง
ไปแล้วครับ
เอ้าป๊าป๊าขึ้นไปได้ยังไงฮะ
ยิง สวัสดีครับปืนใหญ่ยิงปืนเล็ก มา เลยทหารโดนจะมาเปล่า ไหน สู้เอานู้นสู้เหรอ เอานู้นสู้ มันหันมาไม่ได้เลย ตู้ มาสู้รถถังเล็งเล็ง ยิง โอ้โห ไปแล้วครับพอแล้ว
ป๊าป๊า
ครับ
อ่ะ ป๊าป๊า
ได้สิ มันร้อนนะจะร้อนจะขึ้นไหม
ขึ้น
เตรียมพร้อมเข้าที่เฮ้ยหมุน <laughs> หมุนได้ อะไรหมุนดิ หมุนดิ หมุนดิ ไป ไปหมุนทหารเตรียมพร้อม เล็งไปที่เครื่องบิน เล็งยัง
ไม่ใช่เล็งคันนู้น
ไปเลยคันนู้นไป ไป เตรียมพร้อม
เอาคนผมยังไม่ได้หมุนเลย
เอาหมุนกลับทำไมเราเล็งคันนู้นไม่ใช่เหรอ อะไรคันนู้นไป
เล็งอีกไปอีก
เห็นยัง ได้ยัง เล็งรถถังถูกไหม โอเคเดี๋ยวป้าไปอยู่บนรถถังแล้วก็สู้นะ ไป ไปละ มา เลย ยิงนะ ยิงแล้ว หันมาดิเล็งมาดิ มาดิ มาแล้วมาแล้วเขามาแล้วครับ มาแล้วมันไม่ไปเหรอ ต้องให้แม่หมุนให้หน่อย
อะไร มีระบบ ยิงเอง
เย้
ป๊าป๊ารถคันนี้มีระบบยิงเองนะ
ยิงเองเหรอ มันคือหมุนอันเดียวกันเหรอ จะหมุนไปทางไหนโอ้โหสนุกใหญ่นี่ไม่ไป สนุกใหญ่ที่ไม่ไป ช่วยกันดิมาครับตอนนี้เรามากันข้างหน้าครับโซนข้างหน้าหลังจากที่เราไปสู้กับรถถังมาแล้วนะครับ
Okay.
สู้กับรถถังมาแล้ว มาดูเครื่องบินข้างหน้ากันครับ นี่ตรงนี้เขาทำเป็น บังเกอร์นะครับ ของตึก นี่ทำเป็นเหมือนบังเกอร์เลยเป็นสนามรบเลย อันนี้เป็นตึกอะไรครับ พิพิธภัณฑ์ทหารผ่านศึกนะครับเวียดนามตรงนี้นะครับ แต่เขาไม่เปิดนะวันนี้ ไปไม่เป็นไรเราก็มาดูเครื่องบิน
เราไปดูเครื่องบินกัน
เครื่องบินครับ
ไม่ใช่บนบินนู้น
ได้เดี๋ยวเดินอ้อมไปได้ไม่มีปัญหา มาดูบินนี้กัน มาดูบินนี้กันครับระวังหลุมนะเนี่ย <laughs> บินนี้ครับ แทนแทนทะแดนแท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 น โอ้ยสูงเลยนี่สูงเลย ขึ้นเหรอ ไป แค่นี้พอนักบิน ไป ไปต่อไปต่อไปเครื่องบินลำใหญ่ดีกว่า มาแล้วครับตอนนี้ มาขึ้นเครื่องบินครับเครื่องบินลำใหญ่
ไปทหาร
มันน่าจะมีชื่อบอกไหมเราไปดูก่อนไปเลย ไปเลย
เดี๋ยวของมาส่งแล้ว
ไปแล้วครับนี่ลำใหญ่เลย
โอ้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
แค่ตอร์ปิโดอะไรนี่ปะ
ระเบิดเหรอทุ่นระเบิดเหรอ มาครับอันนี้เป็นเครื่องบินแฟร์ชิลนะครับเป็นเครื่องบินขนส่ง ลำเลียงขนาดใหญ่นะครับไป
ไปเอา
ขนาด2เครื่องยนต์
ไปเอาของกันเถอะ
เฮ้ยใหญ่ไหม เดี๋ยวจริงๆมันมีใหญ่กว่านี้อีกนะที่เขาขนแบบ คนได้เยอะๆเลยอ่ะ นี่ครับเป็นเครื่องบินลำใหญ่มาก เด็กๆชอบแน่ๆมีอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์เยอะมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห713นะครับแฟร์ชิล โอ้
เปิดออกมา
แต่ข้างหลังจะเปิดได้แล้วก็เปิดลงแล้วก็ขนของ จากในท้องเครื่องลงมาครับ
ใช่ติดแล้ว
เอาลูกระเบิดลงมา
นี่มาข้ามมาอีกฝั่งถนนครับ มาเจอเครื่องบินอีกลำหนึ่งครับอ๋อแต่นี้พื้นน้ำจะแฉะ พื้นจะแฉะหน่อยนะครับ แฉะนิดนึงไปได้ แบบออฟโรด นะครับ อันนี้ดูอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับคิดว่านะอยู่ไกลๆตรงนี้นี่
สวยไหมเนี่ย
จะเป็นเครื่องบินลำใหญ่เลยครับ เป็นเครื่องบินแบบใบพัดนะครับสองเครื่องยนต์ โห เพ้นว่าสปุกกี้
อะไรนะ เครื่องก็เท่าแบบกรุงเทพลำปางอะนะ
ฮะเล็กกว่า
เล็กกว่าเหรอ
ใช่มันสั้นน่ะ
อ๋อ
อันนี้ชื่อว่าดาโกต้านะครับสปุกเครื่องบินรบปีศาจหมายเลข010นี่ ทำไมถึงเป็นเครื่องบินรบปีศาจเนาะ มัน มาครับข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเจอกับ3ทหารเสือ รถถัง3คัน โอ้โห
สามคันนี้ไม่เหมือนกันนะดูดี
ครับ สองคันหลังน่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าคันหน้านี่เป็นอีกแบบนึง
ใช่
นี่ครับโอ้โห
อ่ะ
ไอ้ที่ยิงก็ไม่เหมือนด้วย
ใช่
อ่ะ
ต้อม
ฮะ
อ่ะอ่ะ ป๊าป๊าเป็นมาเลเซียนะ
เกี่ยวอะไรมาเสีย
อันนี้ไม่ขึ้นแล้วมั้งลูก
นี่ครับรถถังคันใหญ่ มันระเบิ่มเลยอันนี้เป็นอ๋อเป็นตีนตะขาบแต่ว่าก็จะเป็นยางๆเหมือนกัน
ย่าง
โห ล้อใหญ่มาก นี่ครับ ทาสีใหม่
เอ้า
เรียบเลย
มาป๊า
นี่ครับ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าไปมาเลเซียนู่น
นี่ครับมีอีกคันนึง
เอ้าป๊าป๊าป๊าเป็นมาเลเซีย
ใหญ่เลย อันนี้เป็นคันใหญ่เลยครับ นี่โอ้โห มันเริ่มเลย3คัน เด็กทำไรเด็ก
อยากขึ้น
อ๋อ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับมา ดูยุทโธปกรณ์รถถังเครื่องบินนะครับ
Okay.
มีเยอะมากตรงนี้นะครับตรงพิพิธภัณฑ์
ทหาร
สถานสงครามเวียดนามนะครับมาชมกันได้นะครับกาญจนบุรีค่ายสุรศรีนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้ดนด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ